เคยไหมที่คิดว่าตัวเองเป็นแค่คนธรรมดาไม่มีบทบาทอะไรในสังคม แต่ในหนัง A Taxi Driver มีคำตอบที่น่าคิด มันเล่าเรื่องของแท็กซี่คนหนึ่ง คนที่ไม่ได้คิดจะเปลี่ยนโลก แค่ต้องการเลี้ยงลูกสาวให้รอด แต่การตัดสินใจครั้งเดียวของเขากลับกลายเป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์ เมื่อเขาขับรถพานักข่าวต่างชาติไปยังกวางจู ท่ามกลางเหตุการณ์จลาจลปี 1980 น่าแปลกที่บางครั้ง คนธรรมดาอย่างเราไม่จำเป็นต้องเป็นฮีโร่ที่เปลี่ยนโลก แค่ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถูกต้อง ก็เปลี่ยนโลกได้แล้ว หลายครั้งในชีวิตจริง เรากลับคิดเล็กคิดน้อยเกี่ยวกับสิ่งที่ทำ ไม่รู้ว่าการกระทำเล็กน้อยเล็กน้อยของเรา อาจส่งผลกระทบแผ่กว้างกว่าที่คิด ลองคิดดู ถ้าวันนี้คุณเป็นแท็กซี่คนนั้น คุณจะตัดสินใจอย่างไร และจะรู้ไหมว่าสิ่งที่คุณทำวันนี้ อาจกลายเป็นประวัติศาสตร์ในวันข้างหน้า